อ่าบัญชีก็ไล่เนาะพี่น้องเนาะก็
อืม
ทำการจ่ายเงินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปในเอาไปก่อนพี่น้องสบายดีและสวัสดี
สบายดีอ่าวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านน้องแนนเนาะพี่น้องเลย
โดย
สบายดีนะวะ
สบายดี
อื ม
สาวบ้านบ้าน
อยู่ สาวบ้านอยู่พร้อมด้วยครอบครัวเนาะ
สาวบ้านโคกบ้านป่าเนาะ
โอ๊ยยัง
สาวบ้านโคกบ้านป่าพี่น้อง
<laughs> มันครบไว้
บ่อืมอยู่บ้านดงบ้านป่าพี่น้องฉันน้องแนนไม่ได้ไปใช่บ่มื้อนี้
มาหาหากะมาแต่เฮ็ดเวียกนำเขาเจ้า
เอาหามาแต่เฮ็ดเวียกอื
แม่น
มมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเพิ่นจ้างบ่
บ่ไปนำวานเพิ่นเพิ่นมาช่วยแล้วก็ไปช่วยเพิ่นกลับคืน
อ๋อ ซอยไปซอยมาแบบว่าเอาเหือเอาแฮงกันอ๋อ
แม่นแม่น โดย
เจ้ามาซอยคอยเขามาซอยเจ้าแบบประมาณนั้นน่ะ
โดย
ดีเนาะ
ดีดีดี
อ้ายก็สิว่าน้องแน่นเด้อไปซอย
<laughs>
วานนี่ไปซอยก่อนเด้ถึงสิมาซอยน้ำหลัง <laughs> หาเวียกก่อนไปซอยคุณลักหัว
น้องแนน
บอกรถว่างบ่ได้สิไปขุดนำ
วานเด้อ วานนี่เด้อ
อืม
<laughs> โดย
ซอยคุณลักหัวไปเช็ดหัวเด้อหัวสวน
อืม หัวสวนสวนยางนะ
สวนยาง
ป้าเฒ่าแก่สวนยาง
เฮ็ดหัวสวนยาง
เออ
<coughs> สิวานน้องแนนไปก็สินับคุ้มมาอีกว่าขุดได้จักคุ้ม
อืม
ก็สิมาซอยคืนบาดนี้นะเป็นนี่นะ
เจ้าน้องแนนได้สิบคุ้มเจ้าก็ต้องซอยสิบคุ้ม
บัดเวลา แม่น
<laughs>
บ่ให้ลื่นกันหั้นนะบ่ให้เอาเปรียบกันเด้ซะ
อืม
ค่ะบ่
แม่นบ่
บ่แม่นว่าไปช่วยอั่นสิบคุ้มมาช่วยคืนสิบห้าคุ้มเด้ <laughs>
<laughs> เออบ่ให้เอาเปรียบกันนี่นะพี่น้องอืมกลับมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจาก
เนาะครับ สาวเมืองอัศพรคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องแนนหลายๆคนอาจจะรู้จักเพิ่นดีเนาะ
แม่นๆ
อืม
ที่ว่าเพิ่นเห็นในช่องทาง YouTube มาแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น
อื
เป็นผู้สาวผู้สาวคนเดียวอีก
ม
แม่
ก็เด้แม่ของน้องก็นั่ง
อยู่พร้อมหน้าครอบครัวพี่น้อง
เนาะ ทั้งแม่ทั้งแม่ใหญ่
ครอบครอบครัวเลย
พร้อมครอบครัวนะก็พ่ออันนี้ก็น้องชายอีกสองคน
นอนในหมดทุกคนวะ
ผู้หนึ่งพ่อแม่ใหญ่นะเขาไปนอนอยู่ในพุ่นที่เรือนหลังนั้นเด้
อื
ตัดออกแล้วก็ได้
ม
หรือว่าบ่ได้เปิดเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs>
<laughs>
โอ้ยว่าอยู่อ้าวสบายดีอีกแล้วหนึ่งนี่นะกล้องเฮาคิดเข้าใจว่าเขาเปิดกล้องนะพี่น้องบ่ฮู้
อืม
กล้องบ่ได้เปิด
<laughs>
แล้วแล้วหรือว่ามันสิเด้งออกบ่นี่ก็ต้องขออภัย
บอกว่าเจ้าบ่ได้เปิดเจ้าบ่ได้เปิด
บ่ได้เปิดเนาะอืมต้องขออภัยพี่น้องเอ้ย
ยาวก็ถามเพิ่นตั้งยาว
ยาวก็บ่เป็นหยังเลยจะถามไปเลย
อืม
จะถามไปต่อ
นี่แหละพี่น้อง ถ้ามื้อนี้เฮาก็สิมาแจ้งข่าวดีน้องแนนน้อง
ข่าวดีบ่
เออ
โอ
น้องแน้นฮู้จักแล้วบ่นี่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
มายามนั้นแล้วมีข่าวดียามนั้นแล้วเนาะ
ป้า
โอ้โธ่
ดีใจไว้ก่อนบ่นี่
ดีใจไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ
เข้ามายามใดแล้วเอาแต่ข่าวดีมาให้น้องโลดแม่นแล้วเนาะข่าวบ่ดีเฮาก็บ่มาคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น แค่บ่ดีก็บ่มาแม่น
<chuckles>
ต้องนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้เนาะ
แม่นนำสิ่งดีๆครับให้น้องเพิ่นเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็ถามถึง
เวลาจากเพื่อนไป
น้องแนนหลายพี่น้องเลยเนาะที่ว่าเพิ่นทักทายเขามาหาทางแอดมิน
แม่นๆให้ความสนใจหลายเนาะ
ให้ความสนใจหลายเพิ่นนะ
โอ
ที่ตรงนี้
เพิ่นเป็นคนที่ว่า
้
ก็เลยว่าเอามาได้ครับว่าอ่าทาง
น่ารักคนว่า รอยยิ้มสวยแบบนั้นแบบนี้นะที่ว่าเพิ่นเบิ่งเนาะหลายๆคนรูปแบบหลายๆรูปแบบมาแหละ
เอาง่ายๆซะแสดงว่าน้องคนนี้มีเสน่ห์ทางรอยยิ้ม
แม่น
เขาเรียกว่ายิ้มมีเสน่ห์ยิ้มมีเสน่ห์
<chuckles>
มีรอยยิ้มมีท่านี้วันนี้เฮาก็
รอยยิ้มมี เสน่ห์
แม่นมีข่าวดีแบบ
ข่าวดีแบบใดน่ะข่าวดีเจ้าน่ะ
เฮา ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้น้องแนน
อ้าวนึกว่าสิมีหนุ่มๆมาปิดใจบ่แม่นติ
บ่
โอ
<chuckles>
้
ว่าได้แท้น้องแนนอยากได้อยู่บ่
ดีใจ อยากได้ ว่าอยากได้มาแต่โดนแล้ว
อืม อ๋อเพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นว่าน้องเพิ่นเป็นผู้หญิงเวลาเข้าห้องน้ำห้องในกลางค่ำกลางคืนแบบนั้นกลางวันกลางเว้นน่ะนะ
มา อ้ายมาลูกเอ้ยว่า เรื่องมาเกรงใจเพิ่นน่ะนั่นแหละพาอ้ายอยู่ทางในคะแนนมันไกลห้องน้ำเพิ่นเขา
อื
อื
อันนี้พี่กับ
มมัน
ม
ห้องน้ำมาน้องสาว
มันเราเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะมันก็ลำบากแหละเนาะ
แม่น ลำบาก
เป็นผู้สาวอีกหั้นนะ
แม่นเพิ่นเลยอีตนสงสารน้องแน่ว่านะประมาณนั้น
ลำบากเดะ สิไปเข้าแต่ห้องน้ำสาธารณะอะไรก็บ่ไหวเดะ
อืม
<laughs>
ไปเข้านำเพิ่น ไปเข้านำเพิ่นอ
เออ
อืม
ยู่หั้น
จะอันนี้เว้าพื้นไปนี่เคยได้แบบบางทีนี่ยังทำภารกิจยังบ่ทันแล้วจะญาติแหละทางนี้สิไปก่อนนี่ก็มีคนมาพออ่าคนมาพ้อ
<chuckles> แม่น บ่แบบว่าเขาเจ้าก็เนาะ เขาเจ้าก็อยากเข้าห้องน้ำเขาเจ้าเด้
อืม
แม่นๆๆ
ว่าห้องน้ำหมู่บ่คือห้องน้ำเรา
บางทีเราแบบ
อื
ห้องน้ำเขาเองไคแน่
ก็แม่นแหละบางทีเราไปร่วมหมู่เนาะ
ม
แม่น
ไปร่วมหมู่มันก็ลำบากธรรมดา
คันมีเป็นของตัวเองก็ดีเนาะ
โดย
อืม
อิหยังคือกันเด้น้องล่ะมีเป็นของเจ้าของน่ะดีเบิด
แม่น
เนาะ
บ่ต้องง้อไผ
แม่น
อืม
มีเป็นของตัวเองเบิดแล้ว
มีคนของเจ้าของก็ดีคือกันเดะเอ
<chuckles>
อ
ก็น้องแนนภายพันอยากได้โดนแล้วเนาะเรื่องของน้ำนี่ก็ได้
แม่น
อ๋อเฮ็ดพอได้เข้าเนาะพอได้แบบล้างมือล้างตีน <laughs> ว่าไปอาบน้ำอาบใน
แม่นพอได้ใช้
พอได้ใช้
โดย
ให้น้องแนน
พอได้ใช้
เคยคิดว่าสิได้อยู่บ่น้องแนน
ก็เคยคิดอยู่แต่ก็บ่คิดว่าสิมีคนมาช่วยแบบนี้ ว่าสิหาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
อืม
แม่นก็เคยคิดอยู่ว่าสิได้แต่ก็บ่คิดว่า
แม่น
มันสิช้าหรือสิไวเ
อื
โดยแม่นแม่น
นาะ ก็คือเฮามาแบบนี้มันก็แบบมันไวเกินคาดนะนะ
ม นะ
แม่น
คือมีคนยื่นไม้ยื่นมือเข้ามาซอยแบบนี้
แม่น
ถ้าบ่มีผู้อยู่น้อยจังว่าก็มันปีหน้าปีฮื้อพู้นแหล้วจั่งได้อีกเอาทีละอย่างเด้
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
แม่น
ค่อยเก็บค่อยกำไปค่อยหาไปนี่มันก็สิช้าในตรงนั้นนึกเจ้าว่าแล้วจักสิมีแบบว่าหนุ่มๆใหญ่ใจเปย์ใส่สปอร์ตนี่เนาะมาเปย์
อืม แม่น
บึ้งอันหนึ่งแสนเลยเอาลูกสาวแม่ไปนำนั่นนี่ได้ไวแล้วแบบนั้นเนาะหนึ่งแสนบาทนั่นนี่
<laughs>
ยังได้ไวแล้วห้องน้ำนี่ได้ใส่ไว้
แม่น
เขาผิดยังอยู่เฮือนบ่
ไปแต่ว่ามันล่มเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ใช่ป่ะ แม่นมันบ่ฮ้อนปานใด
มันค่ำแล้วเด้เริ่มฝนเริ่มสิตกแล้ว
เออ
มื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกหยังแหน่มื้อนี้นะ
อืม
เอายังอยู่เฮือนอยู่
มื้อนี้บ่เฮ็ดเวียก
โดย
ยังซอย
อยู่ในเรือนนี่แล้วก็ไป
เขาเทพื้นอยู่บางบางแรงบางลาเที่ยงเอาไป
อั่น สานขี้ดินนำเขาเจ้า
เอาไปหาเจ้าตะบินเอาไปได้
สานดินทรายกับดินแร่นำเขาเจ้า
โอ
โยนใส่ล้อ้ไปช่วยเขาเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาหมอนี่ไปเดี๋ยวเขาจะเอาหมอหมอดูดนี่ไปอีก
อืม
เขาเจ้ามาช่วยเราเราก็ไปช่วย
สบายอย่างหนึ่ง
เอาหมอดูดไปเบิ่ง
คืน
เด้อบ้านน้องแนนพี่น้องเอ้ยแบบว่า
เอาหมอดูดไปเบิ่งก่อน
แม่น
มีหยังก็ซอยกันแบบเขาเจ้า
ไอ้ มันสิลงได้บ่นะ
ว่าเอิ้นว่าเวียกวานนะพี่น้องวานกันไปวาน
แม่น
เออเออเขาจะ
กันมา
ทุกเรื่องเนาะ
เอามันไปอยู่เดี๋ยวเขาคำนะเขาจะเอามันไปเดี๋ยวเขายังคาเวียกอยู่
อืม เวลามีเวียก
คือ แม่น
งานแต่งงานอย่างนี้ก็คือสิหลายแบบว่าไปซอยกันหมดบ้าน
แม่นแบบว่าพี่น้องเราหลาย
บ่ได้จ้าง แต่ว่า
เดี๋ยวก็พา
ต้องดูแลความอยู่ความกินเขาเท่านั้น
หางานให้มัน
แม่นแม่น
เออก็
มันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้
พอได้
อืม
เราก็สิเสียเสียสละตรงนี้นะแบบเรื่องความอยู่ความกินเนาะ
ใส่ ค่าพื้นค่าไฟไปเล็กเป็นนัว
แม่น
อืมพอบ่ได้ตกทง
ข้าวน้ำจำปาแต่ว่าเรื่องเงินเราก็บ่ได้เสียแบบนี้หรือว่า
เอาปานใด ทงในทงใส่กี่โจกในโจกทงไปกับ
ถ้าว่ามีแบบ
อยู่หลายใส่โจกก็ฮอดขาดพุ่นเลย
อิหยัง น้ำจิตน้ำใจซื้อกาแฟกาแฟหรือแนวบำหลอบบำรุงเขาแน่นี่เนาะประมาณนั้น
แม่นพวกเป็นเอ็มหลอกเอ็มร้อยน้ำหวอกน้ำหวานนำนี่แหละแล้วก็ซื้อของอยู่ของกินมาให้เพิ่นกิน
อืม อืมอืมอืม
ไพ่กับไทยกับเพื่อนแม่นี้
ดีอีกแบบหนึ่งนะถ้าฝนตกนี่เปื้อนหมดบ่ทางหลายทางเรือน
เปื้อนเบิดได้เข้ามาดังอยู่แถวตารางนี่แหละ
อ๋อ
ฝนตกก็มองด้านไฟก็ที
ยามฝนบ่ล่มบ่นี่แถวนี้
บ่
ดินบ่ได้ล่มบ่
บ่ลง
บ่ได้ล่ม
อ๋อ
แต่ว่ามันเปื้อน
มันต่ำเนาะมันต่ำนะที่ว่าต่ำนี่
ฝนตกนี่น้ำบ่ค้างนะดินนี่
ดิน
อ๋อ
ตกข้าวเดียวกับเบิดดินเบิดน้ำ
ดินนี่ทรายดำ
นั่นแหละดินดง
คือสิงาม
ปลูกผักปลูกหญ้าก็สิเป็นดี
ตกข้าวเดียวนี่ประมาณนี่เพียงหัวเข่า
งามอันนี้ก็หากะยาปลูก ไผ่
งาม
นี่บ่ขออนุญาตนั่น
ในนี่เราบ่ได้ปลูกแม่เรา
อืม
งามปลูกมัน
ย่าไปปลูกอยู่หั้นเด้
อ่าบ่ได้พอชั่วโมงนะบ่ได้มีได้น้ำบ่เบิด
สิงาม
ปลูกมันแล้วบ่น้องแนนเจ้านะ
ปีนี้บ่ได้ปลูกปีกายนี่ปลูก
ปลูกหลายบ่
บ่ได้หลายปานใด
ได้จากละ
พอได้ซื้อบักพริกเกลือแป้งนัว
อ๋อ
ก็ได้ซื้อบักพริกกับแป้งนัว
แม
อื่ม
น ดินบ่หลายบ่หลายคือของเขา
ดินบ่หลาย
อ๋อ
เจ้า
ดินบ่หลายคือเพิ่น
พอได้แก้ไขเนาะในครอบครัว
แม่น
ดินบ่หลายนี่จักเฮกตาร์
<laughs> ถาม
สามสิบ
ฮอดบ่
ประมาณไหลปลาย ไหลปลายแม่
อืม
อะดินน่ะนะ
แม่น
อ่าโอ้ย
ไหลป่าย
ข้อยสิเชื่อแล้วสักเขาว่าเนี่ยนะข้อยเชื่อแล้วว่าดินบ่หลาย
อืม
บ่สามารถดินเฮือนกับจักเลย
ประมาณเดินเพื่อนนี่แหละอืม
สำเร็จเฮือนนี่
ปีนี้เนี่ยเว่าความยากน้ำจนว่าให้น้องสาวนะคนเอา
แม่น
คนซะน้องเอ้ย
อ๋อ
มันบ่ได้เด้มันบ่เป็นหัว
น้องสาวผมมาคนเขามันเขาหลาย
โอ้
เอามือคุดสองสามไม่ลูกแม่ฟ้าก็ไปคุด
อืมอืมอืม
คุดเอา
อืม จักสิเฮ็ดหยังเนาะอยู่บ้านเฮา
แม่น
แม่น
แต่บ่ปลูกมันแต่แถวนี้บ่มีไร่อ้อยเนาะที่ผ่านเข้ามานี่บ่มีแถวนี้
บ่มีทางนี้
ก็บ่เฮ็ดเนาะ
อยู่ทางพุ่นนะมีทางขึ้นทางพุ่นนะมี
อืม
เวลาเขาเจ้าตัดอ้อยก็ไปตัดอ้อยรับจ้าง
ไปอยู่บ่
อืม
ไป
อื
<laughs>
ม
ไปเท่าไร
เมื่อ เมื่อหนึ่งเท่าไรใด
เฮ้ยสี่ห้าชิปนะมา
บางที่ก็บางมื้อก็บ่เมื่อยก็ได้เทื่อละแสนบางที่มื้อเมื่อยก็ได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบพัน
อืม
<laughs>
พอได้มาซื้อกระแป้งน้ำแดงเนาะ
แม่นพอได้ซื้อบัตรเล่นโทรศัพท์
ไทยไป
ซื้อบัตรละงอง
อืม
<laughs>
มาไปซื้อยังไงไปซื้อบัตรละงอง
อืม
คือว่าบ้านหลัง
อ้าวซื้อบัตรเติมเงินเด้
อ๋อ
<laughs> แล้วมักว่าหยอกเวลาไปซื้อบัตรแต่ละเทื่อแล้วมักว่าหยอก
อืม
เออ งงนะว่าบ้านหลังว่าซั่น
นี่นะว่ากูญาน้ำสภาพ หม้อน้อยเนี่ยพักกันไปคนพักกันไปฮือให้พี่กายนี่เลย
อืม
ซ้ำกับลูกทำกับกำกระดำว่าลูกเอ้ยว่าตายเลย
พอปีนี้แหละบ่ได้ปลูกแล้วแม่ก็ถือพาแหน่มันยากพร้อม
ปีนี้ก็ยากเพิ่นแน่ยากแม่เพิ่นแน่
อืม
ก็เลยบ่ได้ปลูก กับมันราคามันลง
มันบ่พอได้เนาะ
แม่น
มาชวนหาบ่น้อยมันบ่คุ้ม
อืม บ่ได้ฮอดค่าแรงเราซ้ำ
โดยอันนี้ก็เข้าเรื่องต่อเนาะเรื่องว่า
แม่น
อ่า มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
แม่น
ยื่นไม้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องหั้นนะ
แม่นว่าเห็นมา มาช่วยเหลือน้องแนนเพิ่นอีต้น
ดีไม่แห้งมารอบหน้าเลยกินมา
แล้วก็สงสารน้องแนนเพิ่นพี่น้องเนาะ
ไม่ได้วันนี้ได้
แต่ว่า
เออได้มาไม่มากินได้วันนี้ได้
อ่าบุคคลนี้เนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีคนนี้
แม่น
กันแต่ไปได้มาว่าคันบริมาคันบริมา
บ่ได้อยากได้ข้อมูลหยังของน้องเลย
บ่ได้อยากได้ไปจัง
บ่ได้อยากได้เฟซบ่
มาแวะ
บ่ได้อยากได้เพชรแม่น
ได้อยากได้ LINE บ่ได้อยากได้เบอร์
โดยโดย
หือ
บ่ได้อยากว่าเอออยากเว้าอยากคุยกับน้อง
บ่
เออแปลก ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ประเสริฐ <laughs> เนาะ
จริง
เออใจดีใจกุศล
ใจดีใจกว้างเลย
อืม บ่ได้อยากเว้าอยากคุยหยังเลยมีแต่แบบว่าเอออยากให้น้องเพิ่นได้เท่านั้น
แม่รายการ
แม่นอยากให้น้องเพิ่นได้เพิ่นเห็นและเพิ่นสงสาร
อืม อยากให้น้องเพิ่นได้ดีนะง่ายๆซะเนาะ
อืม
น้องเพิ่นได้ดีกันเพิ่นก็น่าสิดีใจนำแบบนี้นะ
แม่น
เออหายากได้พี่น้องไอ้คนแบบนี้
อืม
หายากหายาก
คนที่แบบว่าบ่หวังผลตอบแทนหยังหั้นนะ แบบช่วยไปแล้วทำไปแล้วบ่ได้หวังหยังตอบแทนนะนะ
อืม
เพิ่นช่วยด้วยใจ เนาะ
แม่น
เจ้าเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่บ่จ้อย เห็นอยู่
เห็นแต่ในรูป
โอ้ แล้วเพิ่นโทรมาแบบวิดีโอคอลบ่มีเนาะ
ข่อยก็บ่ได้โทรมีแต่แชทหากันซื่อๆ
อืม
จำนั้นพิมพ์สองสามคำจำนั้น จบ
อันนี้คือ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเนาะ
เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
เจ้าก็บ่ได้ถามว่า จะเอิ้นเพิ่นได้ใดเอ้า
เอิ้นอ้ายฮัก
อ้ายอ้ายฮักเนาะบ่ได้ถามว่า
แม่น
อ้าย บ่ได้คิดจังไดกับน้องบ่บ่ได้ฮักบ่ได้มักน้องบ่เนี่ยบ่ได้ถามเพิ่นบ่ บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามอีก
อ่า ก็คือบ่ลองถามเบิ่ง คันคันเจ้าบ่ถามก็บ่ฮู้ได้บางทีเพิ่นก็บ่กล้าเว้า
อื
อืม
มจักเลยเด้อบัดนี้สิถามลองเบิ่ง
จะลอง เจ้าลองถามเบิ่งคันเจ้าบ่ถามน่ะ
แม่น
น้องเพิ่นเปิดไฟเขียวได้สิมาบ่ได้ได้
<laughs>
อ่า
ลองถามเบิ่ง
เนาะ มีคนแบบว่าอยากมาจีบมาลมเนาะหั้นเด้ซะ
อืม
น้องเพิ่นก็จะ อ่าเปิดโอกาสให้เจ้าของให้คนอื่นนำแหละเนาะ ก็ลองถามเบิ่งจุดนี้นะ
แม่น
เด้อ
อืมอืม
ฝากเจ้าไปถามเพิ่นเบิ่ง นะ
ได้ได้บ่มีปัญหา
แม่นบ่น้องแนน
โดย
ก็ต้องถามเลยเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นซอยมาแบบใดหั้นนะเราก็อยากรู้ แต่ว่าบัดสิ สิมาว่าน้องแนนแบบหลายใจบ่ได้เด้
<laughs>
อืม
<laughs> เอาสมมุติมี เอฟ ซี อ่าทางบ่าวลาวนี่นะแบบ สนใจหั้นเด้ซะ
อืม
เพิ่นก็ล่างๆล่อๆอยู่กล้าๆกลัวๆเจ้าในได้ดีจังได๋เพิ่นก็อยากรู้คือกันแหละเนาะ
อืม
ทางนั้นเปิดไฟเขียวมาอันนี้ก็สิเข้าเลยแล้วเอา
อืม
มาแทนที่นะเข้าใจบ่
อืม
ประมาณนั้น
อืมอืม
เจ้าก็บ่ได้ถามเลย
บ่ได้ถามเลยนะ
อืม <coughs> คิดบ่ออกคิดบ่ทัน
บ่คิดบ่ทันเพิ่นบ่ถามข้อยก็บ่บอกคือกัน
<laughs> เออ
ข้อยก็คนง่ายๆคือกัน
คนง่ายๆคนซื่อๆคือกันอีก
ซื่อๆคือกัน
อ่า
หมู่ถามข้อยก็ปากหมู่บ่ถามข้อยก็บ่ปาก
เออต้องถามแล้วบัดนี้นะต้องถาม แต่ อามามื้อน่ะมีสองคนเนาะ
แม่นมามื้อนั้นมีสองคน
ทั้งสองคนเลยบ่เพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่ได้คิดหยัง
บ่คนหนึ่งน่ะ เพิ่นได้เบอร์แล้ว
อืม <coughs> อ๋ออีกคนหนึ่งก็คือน้องเว้าแหละเนาะ เพิ่นยังแบบบ่ได้มีท่าทีว่าสิมาจีบมาคุย
แม่น
แค่อ่าโทรมาลมคุยถึงอ่าช
คีวาม
วิตการเป็นอยู่สอบถามไปแบบนั้น
แม่นแม่น
แม่น
โดย
บ่ได้มาเว้าเรื่องแบบว่ามาลมแบบผู้บ่าวผู้สาวคุยกันนะพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าว่าคนที่เขาแบบ คือว่าแล้วบางคนมันก็สิเข้ามาบ่คือกัน เขาเรียกว่า แนวใดสิว่าคารมหรือว่า อ่าลีลาฟอร์มแต่ละคนน่ะสิบ่คือกันนั่นแหละเขาเรียกว่าวิธีจีบสาวหยังน่าจะบ่คือกันบางทีก็สิเข้ามาแบบถามถึงชีวิตการเป็นอยู่ก่อน
โดย
แต่บางคนก็น่าจะเข้ามาแบบตรงๆเข้ามาเลยอันนี้เออ
บ่อ้อมค้อมเข้ามาแบบนี้เลย
แม่นบ่อ้อมค้อมเลยเว้าตรงๆเลยนี่ก็มี
อืม
อันนี้ก็ เราก็ยังแบบว่า ยังเดาใจบ่ได้คือกัน เนาะ
แมน
หรือบางที เพิ่นก็ยังบ่กล้านะ
มันก็ยังบ่กล้ายังอึ้งอึ้งอั้ง <laughs> ประมาณนั้น
สิมาเว้าตรงๆ อายังบ่กล้าสิว่าตรงๆก็เลยถามไปว่าพู้นแหละออกมาไร่มานาไปก่อนเข้าบ้านแล้วบาดนี้ถามไป
อืม เกี่ยวไปเกี่ยว
เออจั่งสิมาเข้าถึงโตคนบาดนี้
อื ม
อ้อมไปก่อน ถามอ้อมไปโค้งไปพู้น
น้องแนนชอบอ้อมหรือชอบตรงๆอ๋อมักตรงๆหลายกลัว
มักตรงๆหลายกว่า <laughs> บ่มักอ้อม
มันไก่เนาะ
แม่น
แม่นน้องมักตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็ตรงๆ
สาวบ้านๆมีหยังก็ตรงๆคุยกัน
<laughs>
เปิดใจคุยกันโละมีหยังก็ได้
มีหยังก็ตรงๆ ตรงหลายก็บ่ดีเด้อเนาะ โค้งแหน่จักหน่อย
งององอไว้สักน้อยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวตรงลายมันชน ไปทั่วที่ทั่วแดนโนแมนนิด
มักทางสื่อหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย
ขดหน่อยน้อยหนึ่ง
อ่ะก็ ก็คือยังว่าแหละเนาะยังบ่ได้มีข้อผูกมัดพิเศษ
แมน ยังบ่มีข้อผูกมัดประชังหรอกแต่ว่า
แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสอนมานี่เราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสอนมาแบบใดหั้นนะ
แมนเฮาก็บ่ฮู้
จุดประสงค์หลักๆของเพิ่น
เฮายังบ่ฮู้จักจุดประสงค์เพิ่นเฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นดอก
ก็มีแต่ก็ดีใจนำน้องนั่นแหละ มีแต่ดีใจนำน้อง
อืม
เนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นคือกันนั่นแหละ
แมน
ที่ว่า อ่าเห็นน้องแล้วก็เกิดความแบบว่าเมตตาสงสารหั้นนะช่วยเหลือน้อง
แมน
ดีใจนำส่วนว่าเรื่อง ของอนาคตก็บ่รู้ดอกสิเป็นแนวใดเพิ่นสิคิดจั่งใดก็บ่รู้อันนี้ก็นี่
อืมมันก็อยู่ที่อนาคตอีกที่หนึ่งเนาะ
เนาะ แม่น คนสองคน
คนสองคน
เพราะว่าก็ยังแปลกอยู่เพิ่นแบบว่า คือเอาง่ายๆซะแบบบ่อยากได้ข้อมูลหยังของน้องเลยหั้นนะ แบบนี้ก็มี เนาะ
ข้อยก็ครั้งแรกที่เจอคือกันข้อยก็บ่เคยเจอกัน
อืม
อืม
แบบ คือเพิ่นช่วยด้วยใจอีหลีหั้นนะ
แมน
บ่อยากได้ข้อมูลหยังเลย
บางคนเนี่ยโอ้เพิ่นสิถามอย่างนั้นอย่างนี้เด้อยากได้นั่นอยากได้นี่
โอ้
แม่นนั่นแหละเขาก็อยากได้เบิด
อันนี้เพิ่น บ่ถามอะนะ
อืม
มีแต่ว่าแล้วแต่น้องขอบขอบคุณขอบคุณมีแต่อย่างนั้น
อืม
น้องเห็นในใดกะน้องคิดเอาอย่างนั้นหันอายน้องคิดแบบแบบอีกอย่างไร
แม่นคนแบบนี้ก็
ความละเอียดอะนะ
คนแบบนี้ข้อยสิบอกเด้อเขาเป็นคนเว้าจริงทำจริงเด้
อืม
คันเอาคือเอาโลดเด้คันไปคือไปเด้
แมน
หยุดคือหยุดเลยคนนี้น่ะเออคนแบบนี้ได้นิสัยเขาสิเป็นจั่งซั้นคนประเภทลักษณะนี้
ฝันดีดีดียอมรับว่าฝันดีสุดยอดอยู่
แม่น คันว่าว่าซอยคือซอยคันบ่ซอยแล้วคือหยุด
จอยคือจอย
ประมาณนี้
ฝันดีอีหลียอมรับเลยแต่ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบใจเพิ่นหลาย
ถือว่าเป็นวาสนาของน้องเนาะ
ๆแม่นถือว่าวาสนาของน้องแนนเพิ่นนั่นแหละ
อืม
อืมก็เว้าพื้นแบบเรื่องเฟซเรื่อง LINE ก็น้องบ่ได้เล่น LINE เนาะ
น้องโง่ได้เล่น
ลิ้นแล้ว
เล่นแล้วบ่
ตั้งแล้วแม่น
มี LINE แล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าโทรศัพท์เรามันแคปจอบ่ได้
อืม
ฮะ
เราสิแคปเอาอันนั้นแล้วมันแคปบ่ได้ จักมันเป็นหยัง
อ๋อ
อ๋อแคปบ่ได้
แม่น
โทรศัพท์น้องยังเล่นบ่ได้โทรศัพท์ก็ยังมีมีปัญหาตอนนี้
แต่แบบแบบสิแคปจอมันแคปบ่ได้
อืม
แม่น
มีแต่ถ่ายเอาอย่างเดียว มันมัน error เรียกว่ามัน error
อืมมันล้วน
อืม
ประมาณนั้นฮะ
อืม
ภาษาบ้านๆเฮาก็ได้
โดยโดยโดยก็บ้านนี้ทางนอกก็สิแจกคือเก่าติเป็นเฟซเป็น
กะ
LINE นะถ้ามีคนอยากได้หั้นนะ
ก็ให้ได้
ให้ได้เนาะ
ให้
แม่น
คุยกันเนาะ
ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นก็ยังแบบไฟเขียวคือเก่าแจกคือเก่าเผื่อว่าสิเจอคนที่ว่าถูกใจของน้องก็มีหั้นนะ
อืม
อืม
บางทีเจอหนุ่มหล่อจะทักมาแน่นี่ก็ปาโธ่เนาะ
<laughs>
หนุ่มหล่อมาดแม่น <laughs> ก็สิว่าโดนใจถูกใจแท้ก็สิว่าโอ้บ่แน่เด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องแบบ
ของอนาคต
ว่าแม่นเรื่องอนาคตก็แม่นแต่ก็วาสนาไผมันนั่นแหละเรียกว่าบุญนำพาสิได้ไปไปเจอกับไผก็ดี
แม่น แม่น
เพราะน้องเพิ่นก็บ่ได้มีไผหั้นน่ะเนาะคือในบ้านบ่ได้มีไผ
แม่น มีแต่หมู่เดียวกัน
อืม
อืมบ่มีเลยเพราะที่ว่าคนที่มาจีบแบบนี้แบบมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อยเลย
บ่บ่ได้คุยกับไผเลย
ยันว่าคนในบ้านนะอย่างนี้แบบว่า
บ่มี มีแต่หมู่เดียวกันเบิด
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
มั่นใจร้อยก็ได้เป็น
บ่ค่อยมีผู้ชายหลาย มีแต่ผู้หญิง แต่ว่าเด็กน้อยหั้น
อืม
รุ่นเราน่ะมันหายาก
โอ้ในบ้านนี่นะผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายบ่
แม่น ผู้หญิงก็มีแต่ประมาณสิบสามสิบสี่
อืม
เขาก็ไปโรงร่ำโรงเรียน
อืมมีแต่รุ่นนี้เนาะ
แม่น
เขาไปเรียนอยู่บ้านใดนี่
เรียนอยู่วังไฮทางเข้ามาพู้น
โอ้ต้องไปเซทางนี้เนาะความเซพี่
แม่นแม่น
อืม
เพราะว่ารุ่นซุมเรานี่มันหายากแล้ว สิบแปดสิบเก้าน่ะมีแต่รุ่น
ยามฝนน่ะเด้เขาไปทางใดสบาย
ทางเซคือเก่าขี่เรือไป
อืม ลำบากอีหลีเนาะบัดยามนี้มาขี่เรือ
เอารถข้ามไปนำติ
บางทีก็ย่างไปบางคนได้
อื
บางทีก็เขาเจ้าเอารถไปปะไว้พังพุ่นแล้วก็ขี่เรือไปแต่พังที่แล้วก็ไปเอารถไว้พุ่นเลย
ม
อื
จอดไว้อยู่เรือนพี่น้องพี่น้องแถวนั้น
ม เอาไปขับผากน้ำเพื่อนเขาเนาะกันบ่มีพี่น้องกัน
แม่น
แต่ฟังเซน่ะไปทางน่ะบ่ได้ไกลไดเนาะบ่ไกลเท่าใดเนาะ
แม่นแม่น
วังไห้เนาะโรงเรียนมศวังไห้
นะเขาเจ้าลัดไปทางพุ่นลัดไปทางทุ่งนาพุ่น
โอ้มีทางลัดอีก
ไกลกว่าแม่น
อืม
อืม มาได้ไหนมันไดเลยเฮิงเลย
อ่ะ ก็ โดยก็สิบ่มีหยังแหละพี่น้องไว้เนาะเฮาก็สิได้
แมน
อ่ารบกวนเนาะก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเอาสิไปไสต่อนี่ฮะ
ไป แมน ก็สิไปวัดไปแทกว่าว่าสิเอากว้างเอาห้อมปานใดอะนะ
เอ อ สิไปวัดแทกเอ่อเนื้อที่เนาะบัดนี้ห้องน้ำ
เนื้อที่ห้องน้ำของน้องเพิ่นนั่นแหละ
โดย
ได้ เอากว้างเอาห้อมส่ำใด
แมน
จะได้แบบว่าติดกับห้องนอนเลยบ่
<laughs>
สิเฮ็ดให้แบบนั้นบ่ เอาแบบนั้นบ่
บ่
เอาเอา ห้องน้ำไอ้ห้องนอนนี่ติดกันเลย
บ่ได้
เปิดประตูออกจากห้องนอนแล้วเข้าห้องน้ำเลยแบบนี้บ่มักเลยนะบ่
บ่ อืม
น้องแนนมักแบบนั้นอยู่บ่
มันมันไกลโพดแล้ว
เอ้า
เออ
เราก็ออกไปสิไกลๆหม้องอันนี้จักหน่อย
เป็นหยังล่ะมันก็อยู่ส่วนไปส่วนมัน
อืม
หนึ่ง
อันนี้แบบฝนตกอยู่แล้วแบบ
<laughs>
ตากฝนออกไปอีกห้องน้ำพุ่น
เปียกอีก
เปียกอีก
อืม
อันนะแต่ก็ยังดีกว่าบ่มีเนาะ
อืม
<laughs> แม่น
ว่าพื้นแบบความสะดวกสบายนะพี่น้อง
แมนแมนแมน
โดยดีกว่าเราอาบน้ำแบบโล่งๆแล้วนี่
อืม
การขายกันเล่นเอาเปล่า
โดย อืมอืมอืม
อืม อืม
อ่าโอเคพี่น้องไว้ตามเลยเนาะ
โอเคเนาะ
ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะถ้าลุ้นไปนำกันนั่นแหละ
แมนอีพีต่อไปพี่น้องเลยเนาะ
ที่ต่อไปสิเป็นจังไดก็ดีห้องน้ำก็สิออกมาในรูปแบบ
อ่า อืม
ลักษณะแบบใดเนาะ
แมน
และผู้ใหญ่ใจดีคนที่ว่า เพิ่นช่วยเหลือเข้ามานี่เพิ่น อ่าสิคิดจังไดกับน้องก็ถ้าเบิ่งลุ้นนำกันต่อไป
แมน ถ้าเบิ่งรุ่นต่อไปพี่น้องเลยเนาะ
เนาะเพราะว่าทางเฮานี่
เฮากันยัง
ฝากทางบ่าวจ่อยเพิ่นไปถามให้แล้ว น่าสิได้คำตอบเข้ามาไวๆ
แมนแมน
เนาะโอเคเอาสบายดีน้องสบายดี
สวัสดีน้องละ
สบายดี
โดยโดยโดยสบายดีเนาะ